กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะฮะวันนี้ก็มาอยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอฮะไม่ได้ปะ
นี่ไหม นั่นไหมรถเราจอดอยู่ไหม
ไม่เลยโอ้ปะ ซอยนี่ดิ แถวนี้ก็ ติดชายแดนนะครับน่าจะติดชายแดน กัมพูชา เดี๋ยวไปดูกันครับ มาขับเอาวันนี้นะครับเป็นรถบัส วิ่งนักเรียนนะครับ มาดูสเปคกันนะครับ ก็รถบัสช่วงนี้ก็ห่างหายไปนาน ไม่ได้ นี่เด้นี่ที่เห็นไหมนี่นี่ตัวนี้ อยู่นี้รถตะก่อน
นี่รถเราจอดอยู่
นั่นละ แต่รถอยู่ใส่ใส่เด้ โอ้พูดเด้พูดพูดพูด พูดเข้าทางไหนวะ ไม่
ออกอยู่มั้ง
ฮะ
ออกข้างหลัง
พูดนะรถอยู่ข้างในอยู่นะ เอ้า นี่รถอยู่ข้างในแต่ นี่นะครับรถ รถอยู่ข้างในแต่ ทางออกอยู่ตรงไหนไม่รู้ อ่ะโอ้รถสียังแจ่มอยู่ครับ คันนี้ เป็นรถหกเมตรครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเบื้องต้นคันนี้คือซื้อไว้แล้วนะครับนะ ช่องมาวินนะก็ซื้อไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ ซื้อมาซื้อไว้ เมื่อวานนะครับวันนี้ก็เลยมาเอา มากับหัวหน้าสอนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับแกกำลังแกะสติกเกอร์ออก เช็คหมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซี วิ่งนักเรียนครับ โอ้เนาะทาง ต้องได้เคลียร์ทางเลย ห่างหายไปนานสำหรับรถบัส ไปเดี๋ยวไปดู คันนี้น่าใช้ไหมนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดปิดเทอมนะครับ ก็ ไม่ค่อย มีคนสนใจเท่าไหร่นะครับ <laughs> ช่วงรถช่วงปิดเทอมแต่ช่วงใกล้จะเปิดเทอมโอ้โหค้นหากันให้ควักเลยนะฮะ สุรินทร์ ครับเชิง สวัสดีครับผม
เฮ้ยข้อยก็เห็นเจ้า
เอ๊ะ
เจ้าก็บ่จอดถามไป
ว้ายบอกจักแล้วเห็นนะก็นึกว่าจะจอดอยู่นะเลย โอ้ตรงได้เคลียร์ทางเอามาจอดโดนไปนี่
เฮ้ย
เอามาจอดโดนไปคือได้
จอดจอดรุ่นแล้ว
บ่
แต่ว่าเขาเอาออกไปเรื่อยย่ามรถคันนี้เสีย
บอกค่อย
โอ้
บอกค่อยว่าบ่ค่อยไปขี่ก็จอดไว้เพราะข่อยขี่รถ
ว่าวลาวมันบ่แถวนี้
เฮ้ย
แถวนี้ว่าวลาวบ่
วิทั้งลาวทั้งเขมรครับมุนเอเล่
บ่
ลาวแถวเจ้าก็มี
โอ
มาได้ลูกได้ผัวกันว้ายเป็นเอเล่เลย
้ นึกว่านึกว่าว่าวสวยว่าวอันนั้น
อืม มันแถวนี้มันหลาย
ครับโอ
คนหลาย้ชาติ
มินิบัส
แถวลาวแถวตอนจักหยังเขามาอยู่กัน
โอ้หกเมตรครับสองประตู
ตามมาแล้วคนต่างถิ่นมาอยู่เนาะ
สีก็โอเคอยู่ครับ
แต่อาศัยว่าข่อยก็เกิดอยู่นี่หรอกว่า ข่อยบ่เป็นคน
เขาว่าเขมรได้ป่ะนี่
ฮะ
ว่าเขมรได้ป่ะ
แท่นข่อยบอกเป็นอยู่แต่ข่อย
ว่าบ่เป็น
บอกข่อยหูอยู่
ว่า
แต่ข่อยฟังบ่ฮู้เรื่องข่อยบอกบ่ค่อย
โอ้เฟืองท้าย F ครับ
เก่งนะ
หกน็อต
ข่อยบ่แม่นเขมรข่อย บ้านลาวโดยเฉพาะ โอ้คือบ่นี่
ซื้อมาโดนแล้วป่ะครับ
ก็ซื้อมาดนแล้วครับ
อืม
ก็ มันเป็นของพีนะพีเพิ่น เอาไปจอด
เอา
ไว้เพิ่นบ่ขี่เขาก็เลยว่าว่า มาเฮ็ดโฮมให้มันอย่างนี้บ่ได้
อันนี้เฟืองท้าย
ข่อยก็ย้านหดสารหอเนาะ
ร้อยสิบนะครับเป็นคัสซีอิสุนะครับไม่ฮะ
ย้านไอ้
เป็นหกน็อตเอ้ยเป็น
ตากแดดตากหยัง
มีแหนบช่วย อ๋อเดี๋ยวขับไปดูข้างนอก มีหมาคลอดลูกบ่ล่ะนี่
บ่บ่มีครับบ่มี
มาย่างไปสับขากับรถ
จ้าง ผมเรือจะใหม่บักเผาไว้
เสียงอย่างเสียงพัดลมเนี่ยพี่
ไอ้พัดลม
พัดลมคันไหน
โอ้พัดลมนี่ลูกนอนอยู่ข้างในพวกเด็กมันนอน
โอ้ยนี่นะนอน
เออพวกขี้ดื้อให้นอนนี่
โอ้
พวกขยันให้นอนเฮือน
โอ้ เอาเอาว่ากันไป
เออเออล็อกรถครับเออล็อกรถเออนั่นแหละ
อืมภายใน
คือบอลเห็นบอลนี่มัน
สวยอยู่นะครับ
ได้ได้เลยแล้วก็ยังขี่ ได้เลยแล้ว
อืมขึ้นโล
ข่อยบ่ได้เอาไปใส่บ่ได้เอาไปใส่ก่อน
รถเพิ่งต่อมาบ่กี่ปีรถคันนี้
ครับมาต่อมาพี่
สิบกว่าปี
บาดนี้ เพิ่นก็ไปจอดไว้คือกันแหละ
เจ้าหายัง เจ้าหาเงินบ่
หมอค่อยล่างไม่ก็ได้ผม
สิบเจ็ดที่นั่ง
อืม อืมเห็นบอลข่อยว่าเมื่อวานเพิ่นบอกให้ข่อยถ่ายไปข่อยก็ลืม
ถ้ายัง
ถ่ายรูปไปให้เจ้าเบิ่งแล้วฝนมันตกนะ
อืม
ขี่มาฝนตกบ่
เอาเช็คน้ำมันเครื่องน้ำไหมไปน้ำมันเบรกมีปะมีเอ็นไอ
เออเหลือน้อยๆทำนั่นแต่โอ้
มีมีมีมาเติมอีกวะ
โหติดติดเครื่องนี่ตื้อชึงเลย
อืม
อืม
เครื่องยนต์สี่สูบ
แล้วมันเครื่องเขาก็ เขาตั้งแต่เขาเปลี่ยนมาเขาก็บ่ได้ใส่เลยบ่ค่อยได้ใส่เขาจอด
อืม เป็นเครื่องยนต์ร้อย
น้ำเริ่มเขาก็เติมไปให้
ร้อยแรงครับตอนนี้
อืม นั่นมีบ่น้ำเปิดเอาเด้อนั่นไปเติมไว้พุ่นท่อพักมันอยู่ฝั่ง
โอ้มีท่อพักเลยป่ะ
เออไม่ท่อพักน้ำหน้าพุ่น
ครับบอฮอดบอกาฬสินธุ์
โว้ย
โอ้โหโหลดแรงตัวนี้ไหม
เจ้ามีน้ำมันบ่มาสั่น เว้าคือ
รถรถแรงตัวนี้ผลแล่นเจ็ดสิบเลย
เออแรงรถนี่
เออยังบ่ได้อันนั้นแล่นเจ็ดสิบแล้ว
เออ
โอ้เรือนไม้รุ่นไหนวะคือเท่เลยวะตัวนี้
ไอ้คนเขา
เห็นไหม
เขายังว่าโหนั่นมันเหลือเครื่องนึงแล้วมันเบรกสองอันเลยครับ
นี่วิ่งเจ็ดสิบแล้ว
อืม เออก็จังว่ารถมันบ่ได้ใช้เขาก็เขาก็เขาก็ไปเปลี่ยนแต่ย่างขนาดมา
บ่
แกะนี่เออ
แก้ยัง
บอกแกสติ๊กเกอร์ซื้อข่อยออกหน้า
เออ
แล้วไปหอดซื้อหมดก็จะว่าซื้อข่อยคือตกใกล้แท้เพราะว่า
สายเดิมนี่อยู่ใส่นี่
อยู่ปั้นบุรีหัวหิน
หัวหินพุ่นน่ะ
ครับผม
อ๋อมาแต่หัวหิน
ผมขอพี่สาวอยู่พุ่นก็ไปเอามาก็
อ๋อ
ไปจอดไว้ไปเห็น
พวงมาลัยธรรมดาเนาะตัวนี้
ครับ มันก็หมุนดิมันแลนดิพุ่น
ครับ ครับ อ๋อยังยังยังครับสายพานเนาะ โอ้ ครับผมหลายอยู่ ครับผมได้ครับ ตามดูพี่ ตามเอาไปชมด้วย โมแวตอยู่ทางไหนแบบนี้เพราะว่าโมแวตใหม่สองลูกเลยดิ เอาเปิดบ่ได้บ่นี่ โอ้เสียงคือเป็นสิ เป็นเหมือนไฟสิบสองมาใส่ยี่สิบสี่ยังไง โอ้ล็อกได้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้เขาเปิด แต่ยางเริ่มแห้งแล้วแต่ก็ยังวิ่งได้อยู่นะฮะ โอ้โหควันทำไม ควันขาว อ๋อ อ๋อเดี๋ยว เดินหน้าไหมจังหน่อยนะพี่ เช็คไฟเช็คไฟ ไฟโอเคไฟหน้าออกข้างเดียว ไฟฟ้ามาออก ฮะ สวยอยู่ครับรถ นะฮะ ข้างในก็เป็นสูงนะครับเป็นสูงสูง เป็นหกเจ็ดเมตรประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวต้องต้องดูอีกที <laughs> เพราะว่ามันดู ประมาณนี้ครับสิบเจ็ดที่นั่งน่ะนะฮะใครหาวิ่งนักเรียนอยู่สภาพนี้ก็ไม่อายใครนะฮะคันนี้ พอได้อยู่ รถมาแต่หัวหินนะคันนี้ โอ้เสียงเครื่องก็ยังนิ่งอยู่ครับ แต่ไม่ได้จอดนานไอ้ข้างๆนี่กุญแจล็อกเปิดอยู่ใส่
นี่มันอยู่ในพ่วงนี่หมดครับ
บอกเปิดเปิดเปิดไว้เลยก็ได้ครับเพราะว่ามันจะได้เติมน้ำมันเติมอย่างเช็คน้ำมันก่อน กุญแจแบตเตอรี่ก็ยังล็อกได้อยู่ครับ เดี๋ยวดูแบตเตอรี่ ข้างในเป็นพื้นโลสวยอยู่ครับ
นี่
อันนี้อันนี้อันนี้แบตเตอรี่ป่ะ
ว่านี่ไอ้น้ำมัน
น้ำมัน อ๋อน้ำมัน
ทั้งน้ำมันแบตเตอรี่ต้องมี แบตเตอรี่เขาก็เปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้ของข่อย
บ่
แบตเตอรี่ไอ้คู่อย่างดีเลยนี่ เพราะว่าเขาซื้อใหม่ใหม่เลย นี่กุญแจอยู่ที่นี่หมดแหละทั้งน้ำมันก็เปิด
อ๋อครับผม
ได้นี่ก็
นะฮะก็ถ่ายไม่เกินสิบนาทีเพราะว่าเดี๋ยวลงเพจไม่ได้นะครับผมไปเดี๋ยวไปติดตามอีก ทีนึงนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะคันนี้แต่จบแน่นอนครับ